ทองคูณ อาจารย์เอ้ยอามักกระต่วมเด้อเลย โอ้มันไอห่วงกระต่วมเด้อเลย
เอา
อ้าว
ไม่เอาไปเหยียบ
<laughs> อะไรอย่างนั้น โอ้มันเหยียบก่อนกินหรือเปล่า
เออเหยียบแล้วเขากิน นี่ไงตัวนี้ด้วยนี่
สับปะรดนะ
เออ โยนให้โยนให้
ในถุงเนี่ย
ในถุงเทใส่นี่เลยเทใส่ กะละมังเออ
กินอันนี้ดูสิมันกินไหม
กินมันนั่นน่ะ
ใช่บ่
ช้างใครเนี่ย เอาไว้ต่อ
มันไม่กินนะ
เรื่องว่า ฟังเสียงใคร
ไม่ล้างด้วยนะ
ฟังเสียงใคร แต่มีคน ไปนู่น
ไม่ต้องปอกหรอก
อยากออกดูหรอก ฮะ ให้ตัวนั้นมั่งฮะ
โยนไปเลยตัวนั้นน่ะ
โอ้เลิศ เห็นไหมมันปอกกิน ไอ้จ้าเดี๋ยววะเกี่ยวมงคล
กินไหม
ไม่กิน
ไม่กินแก้วมังกรอีก
เดี๋ยวนะมันจะเอามันแก้วให้มันไหม ฮะแอปเปิลดูสิกินไหม โอ้มันไม่กินอีกฮะ ไอ้จ้าจ้าจ้าดู โอ้ไหม อะไร
กินมะแตงโมเหรอกินแตงโมป่ะเอามีดผ่าเลยแตงโมอ่ะ
ได้มีดอ่ะ
นี่นี่นี่ เนี่ย
หาลูกเล็กได้ไหม
เออเขาพูดกับปุ๊เชื่อละ ผ่าได้ไหม กินอะไรนะแตง
ผ่านไปเลย ดีตัว
เลือกกินอะไร
ผ่าอีกไหม
เออผ่า ครึ่งอีก โอ้แดงดีแต่แตงโม กินอะไรนะ
โอ้มันชอบข้าวโพดหรือเปล่า
ชอบข้าวโพด เออแกะถุงนะ
ช้างนี่ไม่สำรวจเนาะ เป็นช้างยายเรียบร้อยหมดแล้ว ลาบเป็นนากอง
โอ้ อ๋อมันต้องแกะมันไม่กินเปลือกมันเออ เดี๋ยว
ชอบข้าวโพดเออเนี่ย
ชอบข้าวโพด ชอบข้าวโพดอันนี้ล่ะนี่มันกินเปลือกด้วย
กินหมดเลยตัวนั้น
เห็นไหมมันไม่กินตัวนี้มันต้องแกะให้มันโอ้มันเหยียบแกะมาก่อน
แกะกินนะ
เออมันแกะกินมันไม่กินเปลือก มันช้างคุณนายเลยไง
แก่แล้วเนาะ
ช้างคุณนายใช่ไหมเนี่ย
เดินดู
อ่ะอันนี้กินอันนี้ให้มันกินแตงโมสิตัวนั้น
พวกเองอยู่นี่ ตัวนั้นมีอะไรไหม
ยีโยนโยนอันนั้นมันก็แตกหมดเลยเนาะแตงโมอ่ะ
เอากลับบ้าน
นุ่นไม่กล้าเข้าไปนะเอ้าอันนี้มันจะกินนะเนี่ย เอ้า
ตอนนั้นเอาไว้ทำไม
กินไหม
กิน มันชอบกินข้าวโพดแต่มันไม่เอาอันนี้ออก
เอา
อ้าว ตก มันกินมันแก้วไหม
เออเอามันแก้วดูเอาลูกเล็กๆอ่ะลูกใหญ่เกินนั่นนะ
มันแก้วนี่ซื้อมาถุงเท่าไหร่
ถุงละ100
มันแก้วนะ
ครับ แพงบ่แพง
ร้าน มีร้านเดียวแล้วอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้อับเจ้าเย็นมันแก้วนี่
ครับ ไม่กินนะ
เออมันไม่กิน
นี่มันกินมันอันนี้เนี่ยมันเทศมันอะไรเนี่ย
มันกินข้าวโพด แต่ต้องปอก เนี่ย กูสงสารตัวนั้นฉันกินว่ามันจะกินฝรั่งไหม
ให้มันกินเปลือกอะดีแล้วตัวนั้นมันกินหมดเลย
ฮะ ฝรั่งโอ้ ปั๊บ ไม่เอา
กินข้าวโพด
กินข้าวโพดเอากล้วย เดี๋ยวว่าไม่กินกล้วยนะ
กินกล้วยแต่มันต้องบีบออกไม่รู้มันเป็นอะไรมันกลัวใส่ยาให้มันกินมันบีบงั้นแหละ
กินข้าวโพดดีกว่านั่น
นั่น มันกินแล้ว
เดี๋ยว
จะกินแต่ข้าวโพด
อย่าพึ่ง
อ่ะ
เอา หมดแล้ว
แล้ว ไปแล้ว